สวัสดีค่ะ
มาแล้วยัง
ช่องแม่บ้านติดเกม วันนี้อยู่เกม monsterhunterworld กันอีกแล้วนะคะ
อ้าวน้องไม่เดินมา
episode ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ <laughs> สามมั้ง แต่ว่าอันนี้ อ่ะ ตอนนี้แม่บ้านตอนแรกใช่ไหมที่แม่บ้านจะไปทำชุดของไอตัวทีเล็กหลายคนน่ะ
เดินมายัง
อะไรนะไอเจนาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเปลี่ยนใจแล้วนะคะเพราะว่า
มันเดินมาแล้ว รอแป๊บรอน้องขึ้นจากน้ำ
เจอชุดอื่นคือในนี้เป็นชุดของเออรีเจน่านะสวยดีก็เลยไปทำมานะคะ เฉพาะชุดนะ
มา มา
ส่วนอาวุธนี่จำไม่ได้แล้วของตัวอะไรซึ่งก็โชว์ไปแล้วกันโชว์กันไปแล้วเนาะ
เร็วรออยู่
แล้วก็มีน้องแมวนี่น้องแมวเห็นไหมแม่บ้านทำชุดให้น้องแมวแล้ว
นี่ นี่เนี่ย
น้องน่ารักมากเลยดูชุดน้องสิ น้องน่ารักซูมซูมน้องได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ซูมไม่ได้ แล้วตอนนี้ก็
โลหะ
ลากลากลากเล่นแน่แน่
อ่ะภารกิจวันนี้ของแม่บ้านนะคะคือแม่บ้านมีภารกิจว่า
ไป
เออจะต้องไปล่าทาราทารอนนะ
น้องมาหน่อย
ซึ่งเดี๋ยวจะไปล่าคนเดียวก่อนแล้วค่อยให้เพื่อนมาสมทบ
นะหยิบของผิด
น้องจ๋ามานี่
นะคะ เดี๋ยวไปตามหา rathalos กันก่อน
น้อง ว่าไปไม่เอาอย่าพ่นอย่าพ่น
อยู่นู่น
พอดีเลยว่าไม่พอดีเลยนี่หว่าอ้าว
โอเค
บนหัวเลย
ไปกันเลย
นั่นหยิบของผิดผิดชุดมาผิดเป็นชุดชุดบินแล้วงั้น
โอ้ยมีหมูด้วย น้ำผึ้งน้ำผึ้ง ก็ชุดเนี้ยของแม่บ้านมันจ๋า ถ้าพูดตรงๆคือ defense มันน้อยกว่าชุดตอนแรกที่ใส่นะ เพราะอันนั้นมันเหมือนแถมมากับเกมอะไรบอกไม่ถูก แต่ว่า เออไม่เป็นไรก็อาจจะโดนตีแรงหน่อย
มีอีกลูกหนึ่งอ่ะ นี่อันอีกอันหนึ่ง
<laughs> แต่ว่าแม่บ้านบอกว่าชุดนี้สวยดีถูกใจก็เลยอยากได้ชุดนี้นะ
มาที่เอาน้องมา มีสองลูกครับ
ก็เดี๋ยวค่อยๆไล่ทำไปนะคะก็แม่บ้านก็จะแบบเห็นชุดไหนสวยแม่บ้านก็จะใส่
น้องอย่าพ่นอ่าอย่าพ่น
โอเค
แบบ นั่นแหละเป็นสายแฟชั่น
โอ้โหเต็มหน้าเลยวะ
<laughs> เล่นตามใจฉัน
โอ้ยติดบัฟพอดีลด damage
อุ้ย
เจอสักท
รุดอย่าเล่นกู
ี เจอสักที
มีคนมีคนมา
ยืนสวย
กว่าจะเจอ อุ้ยว้า อุ้ย
นี่นะ มาจริงด้วย
อุ้ย
อืม
อือ
รับไปก่อน
ขอเทียมหน่อยค่ะ
มาน่าจะคือเปอร์เซ็นต์นะโอ้โห
อือ กิ้งลบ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  โอ้ยติดไอ้นี่อยู่ติดท่า
ไอ้
อือ
จะทักษะ
โอ้ยกระเด็นเลย ปึ๊บอุ้ย หลบไม่ทัน อ๋อมันติดไฟอยู่ ต้องกระโดดสามครั้ง
น้องใหญ่ไปบอกเงียบคนไปกำลังเงียบ ใช่ อ๋ออ๋ออ๋อเลือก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 
ติดผิดด้วยใช่ไหมโอเค กินอีกขวดหนึ่งอือ โอ้ย โอ้ย
ผิดเรื่อง
จะซับไฟฟาดหาง
อ๋อ อะไรอะไร อ๋อผิดเรื่อง
อุ้ย กดผิดกดผิด
สวย สวยจัง
ตุรกีฟาดหางอีกแล้ว ฟาดเก่งฟาดเก่ง
อ้าว
ฟาดเก่ง
อ้าวไม่อยู่ไม่รอดเลย
ฟาดเก่ง
ไม่
โอ้ อะไรกันนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนของแท้ของแท้นะโดน
เดี๋ยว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 
คุณมาตาสายถึก
ไปหา
มุ้ย
เดี๋ยวตี
โอ้ยติดผิดด้วย โอ้ย น้องแมวแทงไปก่อนนะ มันจะฟาดแล้ว เอาไปเผลอกดไอ้นี่ทุกทีเลย เปลี่ยนชุดมากินยาเป็นน้ำไปทีนี้ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวคือหายนี้แน่แน่เลยเกี่ยวแน่นอนเนาะ
ชุดมันสวยจริงๆนะอุ้ย นี่พ้นไปพ้นไปพ้น ไปเหรอ โอ้ยกระเด็นอีกแหละ มีพิษด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย
เปลี่ยน
แม่บ้านว่าแม่บ้านตายแน่ๆเลย
อ่าเจ๋งนะ
ฉี่ห้องก่อนแล้วกัน
โอ้ยไม่โดน
อีโซก็ยังแค่ไหน
อุ้ยเอ้า
โดน ใกล้ถึง
ไม่บ้านลวงไปแล้ว
ที่ตก
ใช่ เขาโดดลงมาเองเลย
ตามมาด้วย
เปลี่ยนของ
แต่สู้ตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ย
โซ่ตัวตึง
ไม่ได้ตั้งใจจะลงมาตรงนี้ มันพลาดแล้ว
ลีดราก้อนวอเตอร์ตัวนี้
ชอบแต่หาร้อนนะสวยดีอุ้ย
แล้วก็ไฟซันเอสอาร์นิดนึง
ยาก่อน
เออพี่มีอะไรกันไฟไหมตอนนั้น
อะไรเหรอ
กันโดนโดนโอเวอร์ไทม์ อะไรกัน
นะเสื้อไฟไงเสื้อเสื้อเครื่องกันไฟไงใส่ได้
เอา กดเพลิน
แต่ถ้าติดถ้าแต่ถ้าไม่มีก็คือกิ้งก่อนกิ้งมันจะหาย กิ้งไปเรื่อย
แต่ว่าไปซื้อไก่นี่แล้วก็
ไม่มีไม่มีปุ๊บเหรอ
ไม่มีมีมี
อ้าวแต่ก็ยังไม่ได้ไปปลดล็อกถังเลย แต่ก็กิ้งไปก่อน
อุ้ยมันล้มแล้ว
ติดไฟก็กิ้งไปก่อน กิ้งสามทีหายนะทีสาม
อุ้ยมันลุกแล้ว อย่าเพิ่งลุกขอตีก่อน
ไฟ
เอือ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วเลย
เกี่ยวกับ
มีน้องแมวช่วยหิวด้วยล่ะ จริงๆแมวมันก็ช่วยหิวตลอดเลย <laughs> แต่ไม่ได้สังเกต ไม่ได้ ไม่ ไม่ต้องทำแบบที่บีโกบอกเราต้องกลับไปก่อน แล้วมาเปิด quest ใหม่ วิ อะไรวะเนี่ย โอ้ย
อ้าวอาจารย์เต็มสามสิบกูคุยก่อนเครื่องนี้
ลงมาไอ้ โอ้ และนี่ก็คือผลของการไปล่า rathalos คนเดียวนะคะนั่นก็คือตายแม่บ้านตายนอกจากตายแล้วไอ้ตายไม่เสียใจเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ต้องมี
เออพี่ไปกลางบินไปแล้ว
การพลาดกันบ้างนะคะแต่สิ่งที่เสียใจนั่นก็คือ แม่บ้านหลงทาง
ไปกลาง
<laughs> ไม่ว่าแม่บ้านจะเล่นเกมไหนแม่บ้านก็หลงทาง
บินแล้ว
แม่บ้านตาม rathalos ไม่ทันด้วยสุดท้ายวิ่งวนอยู่ยี่สิบนาที อืม เลยแบบไม่ไหวแล้วเพื่อนช่วยฉันหน่อย ก็เลยไปตามคนในตีมาดีกว่า ไม่งั้นวันนี้แม่บ้านคงตีrathalosไม่ตายแน่ๆ เสียใจ ตลกตัวเองก็ตลก โทบิจะไม่แน่ใจนะคะว่าตัวนี้ชื่ออะไร แต่น่าจะชื่อโทบิอะไรสักอย่างมันหน้ามันเหมือนงูเลย เมื่อกี้น้องไปตบตีกับ rathalos มาแล้วตอนนี้น้องก็บอกว่าไม่เอาแล้วไม่ยุ่งดีกว่าไปดีกว่า น้องเบิ้ลกระเพกกระเพกด้วยแหละ ตอนนี้เราก็เลยเหมือนเป็นเพื่อนกันนะคะถ้างั้นเราไปลองบอกน้องว่า นายนาย นายหรือสาวเนี่ยเขาเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย นายนายเธอเธอ เราไปด้วย เดี๋ยวเราไปแก้แค้น rathalos กันไปด้วยกันไหม เขาไม่สนใจเราเลยอ่ะ เราไม่ไปด้วยกันจริงๆหรอ จะไม่ไปด้วยกันจริงๆหรอ หลงทางอีกแล้ว ขนาดมากับเพื่อนนะเนี่ย <laughs> ขนาดพาคนมาด้วยก็ยังหลงทาง แล้ว rathalos ก็ตายแล้วนะคะ ส่วนแม่บ้านก็ยังวิ่งไปหามันไม่เจอ ต้องเรียกว่าจับสิ ถ้าจับจะได้ของเยอะขึ้น โอเค อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย